สวัสดีครับทุกคนเช้าวันนี้วันที่ 24 พฤษภาคม 2565 นะครับ เช้านี้ลุงก็จะมาใส่เขาเรียกอะไรใส่เช้านี้ลุงก็จะมาฝากเพิ่มนะครับ ในเหรียญที่กำลังลงมานะครับ เมื่อคืนก็ลงมาแรงนะครับ ลงไปถึง 0.55 ลงไปถึง 0 จุดเยอะๆ แต่ว่าประเด็นก็คือลุงนอนหลับอยู่นะครับลุงก็จะมาอัปเดตช่วงเช้าลุงก็เลยจะมาฝากเงินช่วงเช้านะครับลุงก็หาเงินได้ 400 บาทนะครับเห็นไหมเป็นเงินบาทไทยนะครับลุงก็จะมาใส่ที่ LUNA นะครับแม้ว่า LUNA นั้นจะขึ้นไม่เยอะนะครับเดิมทีนั้น LUNA ลุงใส่ไว้ 400จำได้ไหมครับครั้งแรกก็คือลุงใส่ไว้แค่ 400 เดี๋ยวเราไปดูออเดอร์เก่าๆของเราก็ได้นะครับ ดูที่ history นะครับ เห็นไหมครับว่าครั้งแรกลุงใส่ไว้ 200 บาทครับเมื่อ ราคาที่ 0.0065 นะครับ ก็ได้ไป 30 นะครับ เสร็จแล้วลุงก็มาซื้ออีก 200 เมื่อ ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ก็ได้ไป 48 ได้ไป 48,000 นะครับ เมื่อวันที่ ใส่ครั้งแรกได้ 36,000 นะครับ ใส่ครั้งที่ 2 ได้ 48,000 แล้วก็ใส่ที่ราคา 0.0041 นะครับ ทีนี้วันนี้ ใส่ครั้งละ 200 นะครับ ทีนี้วันนี้เราก็จะมาใส่เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ด้วยจริงๆต้องราคาต่ำกว่านี้ แต่ว่าลุงก็ไม่คิดมากอะไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้ลุงก็เดี๋ยวนี้ลุงก็ยังบวกอยู่นิดหน่อยนะครับ ดูกันว่าบวกเท่าไหร่ บวกอยู่ 444 นะครับ เมื่อบวกอยู่ 444 ลุงก็พิจารณาลุงว่าจะบวกเข้าไปอีก หาเงินมาได้ 400 บาทนะครับ จากการหาด้วยความยากลำบากของลุงนะครับ ลุงก็เล็กน้อยๆก็เอาเงินเข้ามาได้ 400 ลุงก็เลยจะมาใส่ที่ตัว LUNA นะครับความฝันของพวกเรานะครับ ก็ใส่เข้าไปอีก 100% นะครับ โดยใส่ที่ราคา 0.56 แล้วกันนะครับ 0.0056 0056 ก็จะได้มี 71,000 นะครับนี้ ลุงก็จะใส่แล้วนะครับ ใส่เข้าไปกดโอเค เรียบร้อยครับนี้เราก็รอดูกันนะครับว่ามันจะได้เท่าไหร่ออเดอร์ไปแล้วนะครับ เมื่อเวลา 7:49 นะครับ 56 56 ได้หรือยัง ดูเหมือนซื้อง่ายนะครับ ถ้าทุกคนทำได้อย่างลุงก็น่าจะง่ายๆนะครับ โอเค ซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้มันกลับมาอยู่ที่ 55 เพราะนั้นเป็นนั้นว่าเราซื้อเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมหายไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูว่ามันจะขึ้นไปเรื่อยๆหรือเปล่า หรือว่ามันจะลงไปอีก อันนี้ก็อยู่ที่ตัวมันเองนะครับ ลุงก็แค่มาเหรียญบาทหายไปแล้วนะครับ ก็เหลือที่ LUNA นะครับ ตอนนี้ก็เป็นของลุงก็มีอยู่ 843 บาท วันนี้วันที่ 23 24 นะครับ พฤษภาคมนะครับ ลุงก็มีอยู่ 800 นะครับ แล้วพอร์ตของลุงก็โตขึ้นมาเป็น 8,200 นะครับพอร์ตของลุงก็โตมา 8,200 ทุกตัวก็ประมาณนี้นะครับเหรียญที่ลุงถือไว้ก็มีอยู่ 5 เหรียญนะครับก็เอาใจช่วยลุงด้วยนะครับอยากให้พอร์ตของลุงโตขึ้นไปเป็น 12,000 13,000 14,000 ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับลุงจะได้ถอนออกมาแล้วมาใช้หนี้เขานะครับลุงก็เป็นหนี้เขาอยู่ 12,000 นะครับก็เป็นหนี้แต่ประเด็นคือไม่รีบร้อนใช้หนี้นะครับเป็นหนี้อยู่ 12,000 ก็ไม่รีบร้อนอะไรนะครับค่อยลุ้นกันไปนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับแล้วเดี๋ยวจะไปอัปเดตคริปโตกันนะครับว่ามีแนวโน้มอย่างไรกันนะครับในแต่ละเหรียญนะครับตอนนี้เหรียญก็เป็นประมาณนี้นะครับโดยส่วนใหญ่จะลบนะครับส่วนใหญ่จะลบนะครับเมื่อคืนก็บวกขึ้นไปกันเยอะแยะเลยนะครับเมื่อคืนนี้แต่ละเหรียญเนี่ยก็บวกการบวกมีการอะไรขึ้นไปนะครับลุงก็ปิดเครื่องหลับตอน4 ทุ่มนะครับก็แก่แล้วชราแล้วก็ดึกๆจริงๆมันต้องซื้อตอนดึกๆนะครับราคาพุ่งไปแรงมากนะครับอย่างเหรียญซิกนี่นะบวกขึ้นไป 0.05 นี่ก็ถือว่ารุนแรงนะอันนี้เราจะดูไล่ไปตัวที่เด่นๆนะครับเหรียญซิกเห็นไหมครับมีจังหวะก็คือขึ้นไปสูงสุดที่ราคาเกือบ 4,000 นะฮะตอนลุงเห็นลุงก็โอ้โหตกใจแล้วก็ดูสัญญาณเขาดีๆนะครับสัญญาณเขาก็คือ MACD นี้สีเขียวอยู่บนเส้นสีแดงแล้วราคาก็ยืนด้านบนนะครับอยู่ยืนด้านบนของเส้นสัญญาณนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้ราคาขึ้นไปตรงบนเส้นสัญญาณราคาก็จะไปที่ประมาณ 5.5 นะครับก็ถือว่าน่าจะได้กำไรแล้วก็ได้ออกสักทีนะครับประเด็นก็คือว่าลุงลุ้นให้มันไปที่ 6 บาทนะครับก็ลุ้นให้ซิกไปที่ 6 บาท 5.5 ยังไม่พอนะครับตัวนี้ก็ต้องลุ้นไปที่ 6 บาทราคาก็จะค่อยๆขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นในหลายๆตัวที่มีลักษณะการเทรดเช่นนี้นะครับในเหรียญคริปโตหลายๆตัวที่ผ่านมานะน่าจะเป็นจังหวะที่ดีนะครับก็จะมีตัวทั้งหลายๆตัวที่เป็นจังหวะที่ดีนะครับถ้าเราดูจังหวะก็คือจังหวะถัดไปตัวไหนจะบวกตัวไหนจะลบตัวไหนจะอะไรยังไงนะครับเราดูแต่ละตัวนะครับวันนี้มีตัวไหน มีแนวโน้มบ้างนะครับอย่างเหรียญซินซิลิก้านี่นะครับเราก็ดูนะครับว่าเขาจะมีโอกาสที่จะขึ้นไปแบบตัวซิกไหมมีโอกาสนะครับเนื่องจากว่าเริ่มกลับตัวขึ้นมาแล้วก็กำลังใกล้เส้นสัญญาณนะครับแล้วก็ราคาก็โดดขึ้นไปแล้วก็มีการสลับลงมานะครับนะครับเรื่องธรรมดานะครับของการที่จะ sideway up ขึ้นไปนะครับราคามันก็จะค่อย sideway อย่างนี้นะครับทุกคนจังหวะ sideway ขึ้นไปอย่างนี้นะครับราคาเขาก็จะบีบตัวเข้ามาหากันนะครับบีบตัวเข้ามาหากันเสร็จปุ๊บเมื่อเลยกึ่งกลางของตัว Bollinger Band เสร็จมันก็จะผลักดันราคาขึ้นไปเมื่อจังหวะที่มันเลยราคาตรงกึ่งกลาง Bollinger Band ปุ๊บราคามันเข้ามาใกล้เส้นสัญญาณเมื่อมาแตะเส้นสัญญาณปุ๊บราคาก็จะผลักดันมันขึ้นไปนะครับให้เป็นแบบเหมือนเดิมๆแบบตัวนี้นะครับนี่นะจังหวะเดิมๆเขาคือเมื่อไหร่ที่มาชนสัญญาณปุ๊บราคาก็พร้อมกระโดดขึ้นไปนะครับเห็นไหมเมื่อชนสัญญาณปุ๊บราคามันก็ค่อยๆ sideway แล้วก็พุ่งทะยานขึ้นไปถึงจุดสูงสุดไปที่ 6 บาทกว่าเราก็ดูแบบอย่างเดิมๆของเขานะครับก็คือจากตรงนี้นะครับแล้วก็มาดูถึงปัจจุบันก็คือเขาก็กำลังกลับเข้ามานะครับในรูปแบบเดิมๆก็คือกำลังใกล้เข้ามาที่เส้นสัญญาณเมื่อไหร่ที่ใกล้เส้นสัญญาณเมื่อนั้นราคาก็ค่อยๆพุ่งขึ้นไปนะครับทีนี้ก็จะไปที่ 6 บาท 7 บาทนะครับสำหรับตัวซิลิก้านะครับตัวนี้ก็แนะนำซิลิก้านะครับนี่ก็อยู่ที่ความคิดของแต่ละคนนะครับการ การมโนไปของแต่ละคนนะครับ ก็อย่าเชื่อลุงแล้วกันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนทำด้วยตัวของตัวเองนะครับ วางแผนทุกอย่างด้วยตัวเองนะครับทำอะไรก็ขอให้ได้อย่างที่ตัวเองหวังนะครับ ทีนี้ดูBitkub Coin ของเราหน่อยนะครับ จริงๆมันมีจังหวะที่ดีนะครับ เห็นไหมจังหวะดูดีนะครับ จังหวะสวยงามนะครับ ดู อันนี้เราอยู่ที่ time frame day นะครับ ก่อนอื่นเราต้องดู time frame เราไว้ด้วยนะครับ time frame day นะ time frame day แล้วจังหวะก็กำลังจะกลับขึ้นไปที่เส้น signal นะครับ แล้วก็มีแรงเริ่มซื้อด้านบนของตัวกึ่งกลางของ MACD เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับตรงนี้ยังคงอีกนานนะครับ กว่าที่ก็จะไปชนตรงกลาง เพราะฉะนั้นจากที่ดูตรงนี้ก็คือว่าราคามันก็จะต่ำลงมาเรื่อยๆนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตรงเส้นกลาง Bollinger Band เข้ามาชนกันแล้วก็มันก็จะมีโอกาสดีดกลับขึ้นไปนะครับ ก็จังหวะดีดกลับเราก็ดูง่ายๆนะครับว่ามันจะดีดกลับก็ต่อเมื่ออะไรบ้างนะครับ เราต้องมีมันจะต้องมี interlock ของมัน อย่างเช่นว่าเมื่อไหร่ที่มันจะดีดกลับก็คือราคามันจะต้องวิ่งขึ้นไปชนที่เส้นสัญญาณนะครับ ตอนนี้ยังไม่ชนนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเส้นสีเขียวเหนือเส้นสีแดง แล้วก็มีอัตราการซื้อนะครับอยู่ด้านบนสัญญาณนะครับ ก็ถือว่าเป็นผ่านจุดแรกแล้วนะครับ ที่ราคาจะค่อยๆขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็อนุมานได้ว่าประมาณราคามันจะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ แม้ว่ามันจะลงมาแบบนี้ก็ตามนะครับ จังหวะคือจังหวะที่ดีนะครับ มันคล้ายๆเป็นการสะสมนะครับ เป็นการสะสมนะครับ คนขายก็ค่อยๆขาย ส่วนคนซื้อก็พยายามซื้อเต็มที่นะครับ ก็เป็นแนวโน้มแบบนี้นะครับสำหรับตัว Bitkub Coin นะครับ ก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะเห็นด้วยหรือเปล่า หรือเห็นแนวโน้มอย่างไร หรือเห็นจังหวะที่ดียังไงก็บอกกันมาด้วยนะครับ เพราะว่าลุงก็ไม่รู้ไม่ชี้อะไรทั้งสิ้นนะครับ มาดูJFIN อย่างที่ลุงบอกว่ามันจะลงไปที่ 20 กว่าบาทนะมันลงไปหรือยังนะครับจังหวะมันก็คือค่อยๆ sideway ออกด้านข้างแล้วก็สร้างแนวเทรดนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าตัวเส้นสัญญาณยังไม่โผล่พ้นเส้นสีแดงนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะค่อยๆ sideway มาเรื่อยนะครับ ก็จะลงมาที่ 32 บาท ก็น่าจะเป็นแนวโน้มอย่างนี้นะครับสำหรับตัว JFIN นะครับ ก็คงจะต้องเอออิงลอยชายไปแบบนี้นะครับ sideway มาด้านข้างไปเรื่อยนะครับ ก็รอเส้นตรงกลางนะครับ เส้นกลางของ Bollinger Band จะมาชน ชนเมื่อไหร่ก็เด้งเมื่อนั้นนะครับ เช่นเดียวกันกับตัว MACD เนี่ยก็ถ้าเกิดเหนือขึ้นมาเส้นสีแดงแล้วมาชนตัวเส้นสัญญาณนะครับ ก็มีโอกาสดีดตัวขึ้นมา เพราะฉะนั้นจังหวะนี้เขาน่าจะ sideway ด้านข้างแล้วราคาก็เริ่มถดถอยลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดต่ำกว่าตรงกึ่งกลาง Bollinger Band ก็ราคาก็เริ่มถดถอยลงเรื่อยๆนะครับสำหรับเหรียญ JFIN คราวนี้ลบไป 2 นะครับตัว IMX นะครับลงไป 2 บาทลงไปเยอะนะครับ ก็จริงๆมันก็คือมันยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับทำไมราคามันลงล่ะ ก็ประเด็นก็คือว่าแน่นอนนะครับมันเมื่อมันขึ้นสูงมาหลายวันมันก็มีการขายทำกำไรไปนะครับเพื่อออกปลาซิวปลาสร้อยปลาเล็กๆนะครับการขายนะครับหลังจากที่ราคามันขึ้นสูงมานะครับขึ้นสูงจากเดิมมากเลยนะครับ เดิมทีมันลงมาที่ 15 บาทนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ดีดขึ้นกลับขึ้นไป แล้วก็ค่อยๆขึ้นมาที่ 30 บาท 30 36 บาท ก็มีการขายกันในล็อตแรกนะครับ ยังไม่สะเด็ดน้ำดีนะครับ เพราะว่า ราคากำลังจะขึ้นไปชนตรงกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะ ดีดทะยานพุ่งขึ้นไปเหมือนเหรียญซิกเมื่อสักครู่นะครับที่เราเปิดเข้าไปให้ดูนะครับว่าเป็นจังหวะเดียวกันนะครับก็คือว่าเส้นสีเขียวหรือเส้นสีแดงแล้วกำลังจะเข้าไปใกล้ตัวเส้น zero นะครับหรือเส้นสัญญาณแล้วก็มีการซื้อกลับด้านนะครับหมายความว่าซื้อในฝั่งด้านบนด้านบวกนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นการเทขายลงมานะครับสำหรับตัวเหรียญซิกก็น่าจะเป็นเช่นนี้นะครับก็มีการเทขายลงมาเอาหลายๆตัวมาผนวกรวมกันแล้วก็พิจารณาดูให้มันเป็นแนวเดียวกันนะครับว่าวันนี้เขาจะขึ้นหรือเขาจะลงวันนี้ก็คือถ้าดูจากตรงนี้ก็ถ้าเป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างก็หมายว่าในวันถัดไปจะพุ่งขึ้นไปนะครับในวันถัดไปคือวันพรุ่งนี้นะครับราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับอยู่ที่36 บาทกว่าๆหรือจะพุ่งขึ้นไปเลย40 บาทก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็คือถ้าเกิดเรามีทุนนะครับมีทุนเยอะๆเราก็เข้าเหรียญพวกนี้เอาไว้นะครับอันนี้เราก็จะค่อยๆย้อนกลับไปดูตัวไหนตัวอีกตัวไหนอีกนะครับตัวเป็นตัวหลักแล้วกันนะตัว BTC นะครับโอเคนะครับเราก็มาดูว่าจริงๆแล้วมันจังเป็นจังหวะย่อตัวขายทำกำไรนะครับช่วงนี้เขาก็จะขายทำกำไรกันนะครับแล้วก็ การสร้างเส้นแนวเทรดนะครับตัวนี้ก็ขออย่างเดียวว่าอย่าทำ new low นะครับคืออย่าสร้าง new low ใหม่ถ้าเกิดสร้าง new low ใหม่ก็จบกันนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ sideway ด้านข้างไปนะครับจะบวกจะลบเล็กๆน้อยๆก็อยู่ที่เส้นแนวเทรดนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 1,044,000นะครับต่ำกว่าตัวนี้ทำ new low ใหม่ก็เป็นอันจบกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิด new low ใหม่ปุ๊บก็จะเริ่มนับใหม่ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นก็มาลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าเขาจะปล่อยให้มันตกลงมาอย่างนั้นหรือเปล่านะครับเราก็ค่อยๆดูกันไปนะครับสำหรับเหรียญ Bitcoin Bitkub นะครับก็เป็นไปตามนี้นะครับส่วนวันนี้ที่ตกลงมาแรงนะก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งครับตัว Apex เหรียญที่ต้องอัปเดตประจำของ คุณอีลอน มัสก์นะครับถ้าเราเข้ามาดูก็ช่วงนี้ก็เป็นการเทขายกันนะครับเห็นว่าจังหวะคือว่าเขาเทขายกันแต่มีอยู่เหรียญเดียวนะครับที่เหนือชาวบ้านเขาก็คือเหรียญซิกนะครับเห็นไหมครับว่ายังคงบวกขึ้นไปนะครับแล้วมีโอกาสที่จะไปที่4 บาทนะครับสำหรับเหรียญซิกนะครับดูซ้ำแล้วซ้ำอีกนะมีความสุขดีนะครับแล้วถ้าเกิดมันเป็นแท่งเทียนแบบนี้นะครับคือมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับเรามีแท่งเทียนหนาอยู่ด้านบนแล้วก็มีไส้เทียนเล็กน้อยก็หมายความว่าในวันถัดไปก็จะเป็นการบวกขึ้นไปนะครับราคาก็จะค่อยๆบวกขึ้นไปที่5 บาทประเด็นก็คือว่าต้องทุกคนต้องใจเย็นนะครับในการดูเหรียญพวกนี้นะครับใจเย็นหนึ่งเราต้องมีเงินทุนนะครับมีทุนเข้ามาซื้อนะครับเห็นไหมตอนนี้ลูน่าก็ลงไปที่ 0.0055 นะครับอยู่ระหว่าง 0.0055 กับ 0.0056 นะครับก็ลุงก็ซื้อเข้าไปแล้วก็ตอนนี้ก็น่าจะติดลบอยู่นะครับรวมเป็นซื้อทั้งหมดไป800แล้วนะครับซื้อครั้งละ200 200แล้วซื้ออีกล่าสุดอยู่ซื้ออยู่400นะถือว่าซื้อทิ้งไปอย่างนั้นนะครับมันก็ฝากเอาไว้นะครับฝากเอาไว้เฉยๆเราก็รอดูจังหวะมันจะขึ้นไปมันเคยขึ้นไปถึง 0.00 หรือ 0.0079 อย่างนี้เนี่ยก็ได้หลายตังค์นะบวกขึ้นไปหลาย100%ครับไอ้100%กว่าๆก็เป็นว่าก็วันนี้ก็มาสรุปรายรับนะครับหรือสรุปการขึ้นการลงของเหรียญคริปโตได้ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ลุงกันต่อไปนะครับก็ท่านที่ผ่านมาดูก็ขอความกรุณากดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณท่านที่สมัครสมาชิกเข้ามาเสียเดือนละ50 บาทขั้นต่ำนะครับก็กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับหนึ่งคุณมนพก็เป็นท่านแรกที่สมัครสมาชิกเข้ามานะครับก็กราบขอบคุณนะครับที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาดูกันเป็นประจำยังไงก็ลุงก็จะมั่วๆกาวๆไปเรื่อยๆนะครับกาวให้ท่านเห็นนะครับถึง เงินล่าสุดที่ลุงใส่เข้าไปมันจะไม่มากไม่มายอะไรนะครับเพราะว่าเป็นเงินเล็กๆน้อยๆที่สมมาได้นะครับด้วยความยากลำบากนะครับกว่าจะหาได้แต่ละวันนะครับเงินทองสมัยนี้มันหายากนะครับนั้นก็แต่เราหาแล้วเป็นเงินเย็นนะครับเราก็เอาเงินเย็นเรามาใช้นะครับเราไม่ต้องเอาเงินที่เราจะไปบริจาคหรือเอาไปทำอะไรนั้นคือการให้ทานทำทานเราก็อยากจะให้ทานมากๆสมมติว่าเราอยากจะให้ทานเป็นร้อยร้อยล้านอย่างนี้เราก็เอามาฝากไว้ที่ LUNA ก่อนนะครับฝากไว้ที่ LUNA สัก 0.0055 พอฝากเสร็จปุ๊บราคามันดีดกลับขึ้นไปที่30 ดอลลาร์ อันนี้ก็เป็นความหวังอีกความหวังหนึ่งนะครับขึ้นไป30 ดอลลาร์เราก็จะได้เงินที่จะเอาไปทำบุญเยอะแยะนะครับจุดประสงค์ของการมาฝากเหรียญแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันบางคนก็เอามาทำบุญเราก็ทำบุญไปด้วยกันนะครับเมื่อได้บุญมาได้เงินมาเยอะเราก็เอาไปทำบุญไปสร้างโบสถ์สร้างวัดสร้างวาสร้างอะไรที่เราพึงพอใจที่เป็นบุญของเราความสุขใจของเราก็คือบุญของเรานะครับยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับทุกท่านครับแล้วก็มาพบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ